สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไคโดกลับมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาไคโดกันนะคะ เขาพอจะได้ยินเสียงแล้วแหละว่าแม่กลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราเปิดประตูไปเนี่ย เขาจะมีความตื่นเต้นหรือเปล่า จะดีใจหรือเปล่า หรือแบบยังไงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน ไคโด มาแล้วค่ะ เอามาแล้วครับ ดีใจเท่านี้เหรอ ดีใจเท่านี้เหรอ ไม่ลุกมารับแม่เลยเหรอ เอันนี้อ๋อ ไม่ลุกมารับแม่เลย มันดีใจจริงปะเนี่ยหืม ฮะ มันดีใจจริงหรือเปล่า ที่แม่กลับมาลูก โอ้โห ถ้าแม่ไม่พูดก็ไม่ไม่ลุกขึ้นมารับแม่เลยเหรอลูกหืม โอ้โห หมาของแม่อ่ะนั่งลงก่อนลูกนั่งอืมคุยกันหน่อย คุยกันหน่อย ไคโดอยู่กับใคร ใครป้อนข้าวไคโด อ่ะนั่งลงลูก นั่งแม่บอกให้นั่ง นั่งเลย เร็ว ยัง นั่ง อ่ะสวัสดียังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน อืมหาวอืมมาสวัสดีครับแม่ยัง โอเคครับ น่ารักที่สุดเลย น่ารักจัง ไหน คิดถึงแม่หรือเปล่า ฮะ ไหน เดี๋ยวมาเช็ดขี้ตาก่อนเร็วลูก นั่ง ไม่ต้องไปไหนเลย นั่งลง นั่ง นั่งกับแม่ก่อน นี่คิดถึงแม่จริงปะเนี่ย ฮะ ไม่คิดถึงแม่เลยเหรอลูก ฮะ คิดถึงแม่หรือเปล่า มาหันมา แม่เช็ดขี้ตาให้ มานี่ มาหันมาอีก อีกข้างนึง มานี่ อืม โหลูก อืมเอาหมาน้อยของแม่ โอ้โห มา อ่ะหนุนตักแม่หน่อย ดู อืม อืมอืมอืม โอ้โห คิดถึง ไม่ ไม่คิดถึงกันเลยเหรอ ไม่คิดถึงกันเลยเหรออืมอืมโอ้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  โอ้โอ้โอ้เอาหางฟาดแม่ทำไมลูก โห คิดถึง คิดถึงเหรอ อย่างนี้คิดถึงใช่ไหม เหมือนแบบดีใจเล็กๆ เหมือนแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยที่แม่มาอะไรเงี้ย ฮะ ไคโด อืม เล่นขวดน้ำโชว์ โอ้โห เล่นขวดน้ำโชว์เหรอลูก อะโชว์ ใครเอาโออิชิมาให้เล่นเนี่ย พี่บีมกับพี่เบสเหรอ พี่บีมกับพี่เบสเอาขวดโออิชิมาให้เล่นเลยเหรอ มันไม่ใช่ของเล่น มันต้องขวดน้ำเท่านั้น ไม่บอกพี่บีมกับพี่เบสไปอ่ะ ฮะ โอ้โห เล่นโชว์ โอ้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  เล่นโชว์เหรอลูก อืม สนุกมากไหม สนุกมากไหมหืม หืม สนุกมากไหม หืม สนุกมากไหมเล่าอืม ก็ ที่เอาขาพาดนะคะ เพราะว่าไคโดเขาชอบแบบนี้จริงๆนะทุกคน เนี่ยค่ะไคโดเขาจะชอบแบบว่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าแบบว่าเขามานอนตรงนี้ก็คือ คือความต้องการของเขาคือต้องการให้เราเอาขาพาดแบบเนี้ยสองข้าง แล้วเนี่ยถ้าเราถ้าเราอยู่อย่างนี้นะเขาจะไม่ไปไหนเลยค่ะทุกคนเขาจะไม่ไปทั้งไปไหนทั้งวันเลยเขาก็จะนอนอยู่อย่างเงี้ย ต่อให้ใครมาก็ช่างก็จะนอนอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้สิแบบ คือไคโดอ่ะเป็นหมาที่แบบติดคนมากๆเนาะแล้วก็แบบเขาต้องการให้เราแบบ เหมือนแบบถูกเนื้อต้องตัวเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาคงจะรู้สึกว่ามันอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ชอบ ถ้าเกิดเราออกก็จะแบบลุกตามอะไรประมาณนี้ นะนะลูกนะ เนี่ยค่ะ โอเค ก็สรุปนะคะ วันนี้ว่าแม่เพิ่งกลับมาจากเชียงรายนะคะ ก็ไคโดก็ดีใจเล็กๆ ไม่ได้แบบมีความดีใจอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ เพราะว่า คือให้พี่บีมกับพี่เบสอะอยู่เฝ้า ซึ่ง มีสาวๆเยอะกว่าแม่เนาะ แม่ก็อยู่คนเดียว สาวๆอยู่บ้านตั้งสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ค่อยจะสนใจแม่เท่าไหร่ พอแม่กลับมาก็คือพี่เบสกับพี่บีม แล้วก็เพื่อนพี่บีมก็จะหายไปกลับบ้านอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เลยแบบเออ อยู่กับแม่มันน่าเบื่อมากกว่าอยู่กับพี่เบสพี่บีมเนาะ ใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย